อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หลังคาโลตัสตัวอา รู้ไหมจ๊ะว่าหลังคามันไม่เกี่ยวกับตะขอ คุณจะตะขออะไรมาคล้องบนหลังคาฮะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยัง เฮ็ดให้ตึง
ถ่ายรูปให้เมียดิ
จะปากจะปาก
แกะออก
เอาไปโลดลงไปเลย
แล้วก็บอกเพื่อนที่แกะเชือกที่แกะเนี่ยแกะมันแกะหรือยังถามเพื่อนดิ
แกะเสือกยังโอเค
เฮ้ยมันดึงก็หลุดดิมันก็หลุดดิ เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เส้นนึงยังเพิ่งแก้ได้หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งแก้อีกเส้นนึงอ่ะเส้นฝั่งเนี้ย